โดยนายสมศักดิ์โลสถาบรโลสถาพรพิพิธสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช ในฐานะคณะ อนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความเห็นของประชาชนประจำจังหวัดตรังออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่สมาชิกสปชบางส่วนเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบริหารประเทศต่อไปอีกสองปีว่าโดยส่วนตัวแล้วเห็นด้วยนะและจากการลงพื้นที่เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ก็สนับสนุนเพราะจะทำให้ประเทศนั้นเกิดการปฏิรูปที่ดีต่อไปในอนาคตสำหรับการชี้แจงคำขอแก้ไขเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ทางกลุ่มเตรียมที่จะเสนอประเด็นที่มานายกรัฐมนตรีโดยให้มาจากสสและเห็นควรเปิดช่องให้ใช้เสียงสสสองในสามเลือกนายกรัฐมนตรีคนนอกได้หากประเทศเกิดวิกฤตขณะเดียวกันก็จะขอปรับแก้หมวดที่เกี่ยวกับกลุ่มการเมืองโดยกำหนดให้สสสังกัดพรรคการเมืองส่วนประเด็นระบบการเลือกตั้งแบบ Open List นั้นทางกลุ่มจะขอปรับแก้ให้มีสสจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนโดยแบ่งเป็นสสเขต สามร้อยห้าสิบ คนและระบบ Party List อีก หนึ่งร้อย คนนอกจากนี้ประเด็นเรื่องของที่มาสวคำขอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญได้ขอปรับแก้ให้มีสวมาจากการสรรหา สี่ กลุ่มจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนและสวเลือกตั้งอีก เจ็ดสิบเจ็ด คนรวมเป็นจำนวนสวสองร้อย คน นายสมศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทางกลุ่มสมาชิกสปชส่วนใหญ่สนับสนุนและเห็นด้วยในการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าจะเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญนี้หรือไม่